ดิฉันก็ว่าดิฉันก็ระมัดระวังแล้วก็สำรวมตัวสำรวมกายสำรวมใจอยู่นะ และอันหนึ่งที่ดิฉันเชื่อเลยก็คือ การที่เราเป็นคนที่ไม่คิดร้ายกับใครอ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ชีวิตที่ดีก็คือชีวิตที่ไม่คิดร้าย การที่เราใช้ชีวิตโดยเราไม่คิดร้ายกับใครอ่ะเราจะ ไม่รู้สิสำหรับดิฉันนะพอเราไม่คิดร้ายกับใครเราก็ไม่มีเรื่องลบให้มาแบบ มาบั่นทอนชีวิตเรา มะมันก็จะไม่มีเรื่องแบบคิดเรื่องคิดลบมาบั่นทอนชีวิตเราอะชีวิตเราก็จะคิดแต่เรื่องดีๆเข้าใจไหมฟีลลิ่งคนแบบถ้าเราไม่คิดร้ายกับใคร ดิฉันไม่คิดร้ายกับใครนะ พูดตรงๆไม่เคยมองว่าใครเป็นศัตรูด้วยไม่มี ไม่มีไม่ได้มานั่งโกรธนั่งเกลียดนั่งอะไรหลายคนทำไมชีวิตไม่เจริญน่ะก็เพราะว่ามานั่งอย่างเงี้ย มานั่งคิดร้ายให้คนอื่น มานั่งโกรธนั่งเกลียดจะหาวิธีทำร้ายกันจะหาวิธีการเบียดเบียนกัน พลังในชีวิตมันก็ถดถอย พลังในชีวิตมันก็ถดถอยแทนที่เราจะเอาพลังพลังงานในชีวิตเราไปทำสิ่งดีๆเพื่อตัวเราเพื่อคนที่เรารักเพื่อครอบครัวเพื่อญาติพี่น้องมันก็ไม่เหลือพลังดีๆเพราะว่าจิตมันไม่ดี จิตเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะถ้าจิตไม่ดีชีวิตก็ไม่ดีถ้าจิตดีชีวิตดี จิตดีชีวิตดี จิตเราดีใจเราดีเราก็จะคิดแต่สิ่งดีๆอยากจะเกื้อกูลอยากจะเผื่อแผ่อยากจะแบ่งปันอยากจะทำอันนั้นอันนี้แล้วมันก็ไม่ได้เป็นการคิดเพื่อตัวเรานะมันก็จะเป็นการคิดเพื่อคนอื่น เพื่อคนรอบตัวเราใครอยู่ใครอยู่ ใครอยู่ใกล้เราก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราคิดเราทำเพราะว่าเราไม่ได้ไปคิดร้ายกับเขา เราไม่ได้คิดว่าเราจะเอาเปรียบเขาใครอยู่กับเราเราก็เกื้อกูลเขา ชีวิตมันก็มีแต่เจริญ ก้าวหน้าอันนี้มันคือหลักเหตุผลเลยนะมันไม่ใช่เรื่องของดิฉันไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของบุญส่งผลหรืออะไรแต่มันเป็นการคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลน่ะ เราทำอะไรเราน้ำใสใจจริง เราทำอะไรเราน้ำใสใจจริงเราคิดแต่อยากจะช่วยคนอื่น ทำงานก็คิดแต่อยากจะช่วยคนอื่นให้มีงานทำกับเรา มาอยู่กับเรานะจะได้มีงานทำด้วยกันเดี๋ยวหางานให้มีรายได้มีเงินจะได้ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องไปกู้หนี้นอกระบบไม่ต้องไปกู้บัง ร้อยละยี่ร้อยละห้าเขามีงานทำเขาก็มีความสุข เราก็มีความสุขที่ได้เกื้อกูลคนอื่น เนี่ย มันเป็นผลของการที่เรามีจิตที่ดี แต่ถ้าเราเป็นคนที่มีจิตร้าย ทำอะไรก็คิดแต่จะเอาเปรียบเปียดเอ่อเอาเปรียบเบียดเบียนบีทาคนอื่น ชีวิตก็ไม่ดีเพราะว่าจิตไม่ดีชีวิตก็ไม่ดี ก็ไม่มีใครจริงใจกับเราอยู่ใกล้ใครก็ไม่มีใครจริงใจกับเราเพราะเขาจะรู้สึกได้ว่าเราเอาเปรียบเขา เราข่มเหงเขาเรารังแกเขาชีวิตก็ไม่ดี แต่ถ้าเราจิตดีเราไม่คิดร้ายกับใครดิฉันรู้สึกว่าชีวิตสบายที่สุดก็คือชีวิตที่ไม่คิดร้ายกับใคร ภาษาพระเขาจะมีคำหนึ่งที่ท่านใช้กับภิกษุบอกว่ามีอาชญาอันวางแล้วในหมู่สัตว์ทั้งหลาย เราต้องใช้ชีวิตแบบคนที่มีอาชญาอันวางแล้วในหมู่สัตว์ทั้งหลาย ไม่เป็นเวรเป็นภัยกับใครใครอยู่ใกล้ก็ไม่เป็นเวรเป็นภัย มีแต่ความสุข ไม่เป็นเวรเป็นภัยกับใคร ดิฉันไม่จองเวรจองกรรมกับใครไม่มี เห็นปากร้ายนะเห็นดิฉันปากร้ายแบบเนี้ยพูดบางทีอาจจะใช้คำรุนแรงปากร้ายพูดหยาบแต่ดิฉันจิตดิฉันไม่ร้ายนะ ดิฉันมั่นใจว่าจิตดิฉันไม่ร้ายไม่หยาบดิฉันไม่ทำร้ายใครก่อน ดิฉันไม่เบียดเบียนใครก่อน แต่ดิฉันมันจะมีมันจะมีภูมิอันนึงที่ดิฉันจะจะรู้สึกว่า จะรู้สึกว่าถ้าเวลามีใครมาปฏิบัติโดยการที่เราถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติกับเรามันไม่ดีเป็นการไม่ให้เกียรติเราเป็นการบูลลี่เราเป็นการข่มเหงเราไม่ว่าโดยลักษณะใดลักษณะหนึ่งอ่ะ ดิฉันมันจะมีปฏิกิริยาในการปกป้องตัวเองทันทีเลยเพราะว่าดิฉัน ใช้ชีวิตมาเนาะประสบการณ์น่ะมันสอนเราว่า ถ้าเราทำตัวแบบ ถ้าเราทำตัวแบบ innocent น่ะ แล้วเราทำตัวแบบโลกสวย โดยที่สุดท้ายแล้วเราก็จะถูกรังแกอย่างนั้นแหละ เราก็จะถูกรังแกอย่างนั้นแหละเราก็จะถูกกลั่นแกล้งอย่างนั้นแหละ ฉะนั้นหน้าที่เราคือเราต้องปกป้องตัวเองเราไม่รังแกคนอื่น อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เราไม่รังแกคนอื่นแต่เราก็อย่ายอมให้คนอื่นรังแกเรานี่คือหลักวิธีการ ของดิฉันนะอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ ไม่อ่อนแอดีมาดีกลับร้ายมาร้ายด้วย <laughs> ไม่รู้นะดิฉันเป็นคนแบบนี้ถ้าดีมาก็ดีกลับแต่ถ้าร้ายมาเอาร้ายด้วยนะก็เธอร้ายกับฉันก่อนน่ะ ก็เธอร้ายกับฉันก่อนนะเธอให้ฉันดีกับเธอยังไงก็เธอร้ายกับฉันก่อน แล้วให้ฉันมาดีกับเธอไม่เอาค่ะเธอร้ายกับฉันฉันก็ร้ายตอบเธอแหละ แต่ถามว่าจะไปถึงกับโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทไหมไม่มี ด่าแล้วก็ด่าเลยจบ ตอบโต้แล้วก็จบ แต่ถ้าเธอไม่จบฉันก็ไม่จบแต่ถ้าเธอจบฉันก็จบ แบบนั้นเลย แบบนั้นเลยแล้วแต่นะแล้วแต่ มันเป็นวิธีการใช้ชีวิตของใครของมันประสบการณ์มันสอนเราแตกต่างกัน ประสบการณ์ของแต่ละคนมันสอนแตกต่างกันประสบการณ์ของดิฉันสอนดิฉันแบบนี้ดิฉันต้องปกป้องตัวเองเพราะว่าดิฉันนะห่างจากพ่อแม่ตั้งแต่อายุสิบสามขวบคุณคิดดูนะถ้าดิฉันไม่เข้มแข็งดิฉันจะอยู่ยังไง คุณคิดว่าดิฉันจะอยู่ยังไง ดิฉันอายุสิบสามนะยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยจบป หกต้องไปบวชเนนอยู่คนเดียวโดนกลั่นแกล้งรังแกสารพัดนะ สมัยไปอยู่ที่สุโขทัย แต่ไม่โกรธไม่เกลียดใครนะมองย้อนกลับไปไม่มีโกรธไม่มีเกลียดใคร แต่ความจริงก็คือไปอยู่โดนกลั่นแกล้งมาก เนนคนอื่นเขาอยู่ใกล้บ้านเขานะเขาอยู่ใกล้บ้านเขาพ่อแม่เขามาหาตลอด พ่อแม่เขามาหาทุกอาทิตย์ ซื้อนู่นซื้อนี่มาให้ลูกเขาฉันเป็นเนน แล้วเนนเหนือนะเด็กเหนือมีแต่ตัวขาวๆน่ารัก น่ารักเนนเขาเนนดอย แล้วเราไปคนเดียวดำปีหลีเลยนะจากเนี่ยไปจากจันทร์มาเนี่ยไปอยู่โน่นไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีญาติพี่น้อง ทำไมไปไกลบ้านเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง กิจอะไรเนี่ยกิตนีหล่อนหุบปากก่อนแล้วหล่อนก็ฟังให้จบ ฉันยังเล่าไม่จบ ฉันก็ไปอยู่โน่นโอ้โดนรังแกสารพัดเลยนะ แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนที่ เรามีจุดเด่นในตัวเราคือเราเป็นคนขยันขยันคือขยันเรียนเราชอบเรียนเราขยัน เราก็จะถูกเพ่งเล็งจากพระจากเนนที่มันไม่ค่อยชอบเรียนแต่มันชอบทำงาน จะมีพระเนนจะมีสองสายคือสายเรียนกับสายทำงานสายทำงานเขาก็จะไม่ชอบเราเพราะว่าเวลาเราเรียนเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปแบบช่วยงานนะเข้าใจไหม แล้วเวลาเราสอบได้เราสอบไล่ได้อะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็เอ็นดูเรา หลวงพ่อก็เอ็นดูเราเราก็จะถูกเขม่งเราก็จะถูกเขม่งจากพวกพระเนนถูกอิจฉาแหละพูดตรงๆอ่ะก็จะถูกอิจฉา พวกนั้นก็จะไม่ชอบเราเขาก็จะตั้งแง่ใส่เราทั้งๆที่เราไม่เคยทำอะไรให้นะ เพราะเราก็รู้สึกว่าเรามีหน้าที่ไปเรียนเราก็เรียน อืมแต่พอเราเรียนเก่งเราสอบได้ทุกปีไม่เคยตกหลวงพ่อเมตตาเราเอ็นดูเราบางทีก็ให้ทุนการศึกษาให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มถูก ถูกรังเกียจและอันที่สำคัญคือเราไม่ใช่คนเหนือ เรื่องชาติพันธุ์สำคัญที่สุดเลย พวกพ้องแม้แต่พระเนนก็มี อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคนนอกอาจจะไม่รู้แต่ในความเป็นจริงมีวัดในกรุงเทพเนี่ยจะเป็นวัดวัดเลยนะ สายอีสานอยู่วัดนี้สายเหนืออยู่วัดนี้ ภาคใต้อยู่วัดนี้ สมัยก่อนใครจะไปอยู่วัดชลประทานถ้ามาจากภาคใต้อยู่ง่ายค่ะเพราะว่าหลวงพ่อปัญญาเป็นคนใต้ ถ้าใครเป็นพระเหนือต้องไปอยู่วัดเบญจมบพิตรเพราะวัดเบญจมบพิตรเป็นพระวัดเหนือเป็นพระเหนือท่านเจ้าคุณวออะไรใดๆต่างๆก็คนเหนือทั้งนั้น ถ้าสายอีสานไปอยู่วัดไส้ทอง แต่จริงวัดไส้ทองรับหมดนะวัดไส้ทองดีมากรับหมดเนี่ยเขาจะแบ่งกันอย่างเงี้ยแบ่งๆแล้วดิฉันก็ไปบวชอยู่นู่น ก็เป็นคนเนนใต้คนเดียว นอกนั้นเขามีแต่เหนือหมดมีเหนือไทยใหญ่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่เข้าพกเข้าพวกเขา ก็จะไม่เข้าพกเข้าพวกเข้าอะไรกับเขา ก็โดนแกล้งอู้สารพัดเลยนะปารองเท้าใส่เราบ้างอะไรเราบ้าง จนแบบเกือบทนไม่ไหวนะเคยมีครั้งหนึ่งโทรศัพท์หยอดตู้มาร้องไห้นะจะกลับแล้วเนี่ยถ้าตอนนั้นสมมติว่าเนี่ยถามคำถามที่กำลังถามว่าทำไมถึงไปอยู่อยู่ไกลบ้านก็เพราะแบบนี้แหละ ถ้าอยู่ใกล้นะสึกตั้งนานแล้วตั้งแต่เป็นเณรแล้ว ไม่ไม่ทน ไม่ปากลับตอนนั้นยังเด็กอยู่ ไปปากลับทำไมเราเป็นเณรตัวเล็กคนที่ปาใส่เรามันเป็นพระ เรายิ่งไปถ้าเราไปตอบโต้มันมันก็ยิ่งแกล้งเราสิมันก็ยิ่งทำร้ายเราสิ แกล้งเรา โอ้ปารองเท้าใส่เรา แล้วเราก็ตัวเล็กๆนะเหมือนเณรขาดเหมือนคนสาดขาดสารอาหารนะตอนนั้นนะตอนที่ไปอยู่ <laughs> มันตัวเล็กๆดำๆเออเขาโดนแกล้งโดนอะไรไป แต่ก็อยู่ได้ สมัยก่อนยังไม่มีโทรศัพท์นะมีโทรศัพท์ใช้ตอน เครื่องแรกโอ้โหตอนนั้นน่าจะแบบ อายุน่าจะสิบเจ็ดสิบแปดละเพิ่งได้โทรศัพท์ใช้ตอนไม่มีโทรศัพท์ใช้เลยเวลาจะโทรกลับบ้านต้องหยอดตู้ที่วัดจะมีตู้ตู้โทรศัพท์ หยอดตู้หยอดเหรียญแล้วเหรียญกินเร็วมาก เหรียญกินเร็วมาก จริงเหมือนเณรขาดสารอาหารเลย เหมือนเณรแบบเอธิโอเปีย จริงๆเหมือนเด็กเอธิโอเปีย แบบนั้นเลยนะ ดิฉันเป็นเด็กขาดสารอาหารนะตอนเป็นเด็กอ่ะ พุงโลก้นป่องประมาณนั้นเลย สมัยเด็ก ขาดสารอาหาร เพราะว่าพ่อแม่ก็พูดตรงๆตอนนั้นก็พ่อกับแม่เขาก็ไม่ได้มีเวลาดูแลเรา แล้วเราก็อยู่กับปู่กับย่าก็กินตามมีตามเกิดอ่ะ แล้วเด็กบ้านนอกมันจะไม่มีอะไรกิน ของทุกอย่างที่อยากกินนะไม่เคยได้กินนะตอนเด็กถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยไก่ไก่ย่างอย่างเงี้ยรถรถมาขายไก่ย่างรถขับมาขายไม่ใช่มีเงินซื้อละ สิบยี่สิบก็ไม่มี ไม่มีไม่มีเงินซื้อของที่มีกินคือของที่ต้องไม่เสียเงิน สมัยเด็กถ้าจะได้กินอะไรก็ต้องเป็นของที่ไม่ได้เสียตังค์อะถึงจะได้กิน ผลไม้กินกล้วยอย่างเงี้ย กล้วยบ้านปู่ปลูกกล้วยกล้วยเอ่ย มะม่วง อะไรแบบเนี้ยต้องเป็นของที่มันไม่เสียตังค์อ่ะเราถึงจะมีโอกาสได้กินแต่ถ้าของอะไรที่ต้องใช้เงินซื้อไม่ค่อยได้กินเพราะว่าไม่มีตังค์ เดี๋ยวก็โตมาได้นะเดี๋ยวก็โตมานั้นก็คือขาดสารอาหารไง ก็อาศัยว่าเนี่ยผ้าเหลืองก็ช่วยผ้าเหลืองก็ช่วยอภิบาลเรานะ ผ้าเหลืองก็ช่วยอภิบาลเรา ผ้าเหลืองก็ช่วยอภิบาลเรา ได้ได้บุญผ้าเหลืองไปบวชอยู่ได้ฉันของดีอะไรของดี ทุเรียนก็แทบไม่ได้กินเลยทุเรียนจะได้กินก็ต่อเมื่อมีงานวัด ทุเรียนจะได้กินนะถ้าเป็นสมัยก่อนดิฉันจะได้ทานทุเรียนก็ต่อเมื่อมีสลากกระพัดผลไม้ก็ไปกินที่วัด แต่ถ้าจะไปรอกินที่บ้านไม่ค่อยได้กินต้องเป็นญาติที่มีสวนทุเรียนเขาถึงจะเอามาให้บ้างอะไรบ้าง อืม อืม นั่นแหละ ก็ <coughs> ก็ไปอยู่แล้วถามว่าทำไมต้องไปอยู่ไกลเมื่อกี้ที่พี่คนนึงถามว่าเออแล้วทำไมต้องไปอยู่ไกลการไปอยู่ไกลก็เพื่อสอนให้เราเข้มแข็ง สมัยก่อนน่ะที่จันทบุรีก็มีสำนักเรียน ชื่อสำนักเรียนวัดสุทธิวารี วัดสุทธิวารี สำนักเรียนคลองน้ำใสก็เป็นสำนักเรียนบาลีมีคนเรียน แต่พี่ชายดิฉันน่ะ พี่ชายดิฉันเขาไม่เขาไม่เขาไม่ให้ดิฉันเรียนอยู่ที่นี่เพราะเขาบอกว่ามันใกล้บ้านเดี๋ยวเรางอแง เดี๋ยวเราจะงอแงไงพอเราอยู่แล้วเราไม่ทนโดนแกล้งโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสึกแล้วก็จะหนีกลับบ้านก็เลยส่งดิฉันไปอยู่สุโขทัย ไปบวชในโครงการเฉลิมพระเกียรติตอนนั้นเฉลิมพระเกียรติในหลวงรเก้าก็ไปบวชเนนโครงการเฉลิมพระเกียรติแล้วก็มันก็เลยกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าถ้ากลับบ้านมันต้องนั่งรถทัวร์สองต่อสมัยก่อนเวลาดิฉันจะกลับบ้านนะปิดภาคเรียนอย่างเงี้ยปิดภาคเรียนเป็นสามเณรนะจะกลับบ้านต้องนั่งรถทัวร์รถทัวร์จากทุ่งเสลี่ยมดิฉันอยู่อำเภอทุ่งเสลี่ยม นั่งรถทัวร์จำได้เลยต้องไปขึ้นรถทัวร์รถทัวร์จะมีรอบสี่ทุ่มครึ่ง รถทัวร์รอบสี่ทุ่มครึ่งมาถึงกรุงเทพประมาณตีสองตีสามแล้วก็ต้องรออยู่ที่หมอชิดนะเพราะว่ารถเที่ยวแรกจากหมอชิด ไปจันทร์น่าจะเที่ยวประมาณ ตีห้าหรือหกโมงนี่แหละดิฉันจำไม่ได้ตีห้าแต่ก่อนมันจะมีที่นั่งสำรองสำหรับพระเณรก็ตอนต้องนั่งรถสองต่อไง แล้วเราจะกลับบ้านได้ก็ครั้งหนึ่งเท่านั้น ปีหนึ่งกลับบ้านได้ครั้งหนึ่งตอนที่ปิดเทอมปิดภาคเรียนก็จะกลับบ้าน ก็มาอยู่วัดที่บ้านประมาณสัก เดือนครึ่งเดือนก็จะได้กลับบ้านมาอยู่วัดที่บ้าน ไม่มีตังค์ก็โทรตอนนั้นโดนแกล้งก็ร้องไห้โทรมา โทรไปที่บ้านบอกว่า ไม่ไหวแล้วโดนแกล้งจะกลับบ้าน แต่ดีนะพ่อกับแม่ก็บอกอดทน อดทนเอาลูกอดทน ก็อดทน นะเขาถึงบอกไงอดทนถึงที่ได้ดีทุกคน อดทนถึงที่ได้ดีทุกคนแล้วก็อดทน อดทนไปเรียนไปแต่จนเราได้ปริญญาสูงแล้วอันนี้เริ่มไม่มีคนกล้าแกล้งเราแล้ว เราเริ่มโตขึ้นแล้ว เริ่มโตพอได้ปริญญาห้าเนี่ยหลวงพ่อสร้างกุฏิให้อยู่เลยนะ ตอนได้ปริญญาห้าหลวงพ่อสร้างกุฏิให้อยู่เลย สร้างกุฏิปกติกุฏิอ่ะเขาจะให้แต่พระอยู่กุฏิที่เป็นหลังๆนะเณรจะต้องอยู่รวมกันแต่พอดิฉันตอนนั้นเป็นสามเณรสอบได้ปริญญาห้าซึ่งสำหรับต่างจังหวัดอ่ะมันถือว่าเป็นปริญญาที่สูงแล้วปริญญาห้าปริญญาหก หลวงพ่อท่านก็เมตตาเลยนะสร้างกุฏิให้สร้างกุฏิใหม่ให้ดิฉันเลยหลังหนึ่ง ให้ดิฉันอยู่คนเดียว <laughs> หลวงพ่อคงแบบเออให้มันไปอยู่คนเดียวเถอะปะมันจะได้แบบไม่ต้องมันมันอยู่เข้ากับใครเขาไม่ได้ก็อ้าวสร้างกุฏิให้มันเลยประมาณนั้นแหละ <laughs> ไหนๆมันก็อยู่กับเขาไม่ได้แล้ว ไหนๆมันก็อยู่กับเขาไม่ได้แล้ว เออสร้างกุฏิใหม่ให้มันเลย <laughs> หลวงพ่อก็เลยสร้างกุฏิใหม่ ให้ หลังหนึ่งโอ้ยสมัยก่อนเป็นเณรรู้สึกดีใจมากเลยนะเพราะว่าตอนเป็นเณรเนี่ยอยู่กุฏิแคบมากร้อนแล้วหน้าร้อนก็ร้อนอยู่ในห้องแทบไม่ได้ถ้าเป็นหน้าร้อนนะเอาอยู่ไม่ได้เลย ห้องมันเล็กแต่มันจำเป็นต้องอยู่เพราะว่าพระเณรเยอะ อืม หลวงพ่อก็เลยสร้างกุฏิใหม่ให้หลังนึงแล้วก็อยู่แล้วก็อยู่จนถึงปริญญาเจ็ดนั่นแหละจนถึงเข้ากรุงเทพแต่ปริญญาห้าก็ได้อยู่แล้วแต่พอเริ่มโตแล้วก็พระที่เคยแกล้งก็ไม่กล้าแล้ว มันก็จิ้งจกเปลี่ยนสี จิ้งจกก็เลยเปลี่ยนสีตอนหลังก็มาดีกันแล้วดิฉันก็ไม่ถือสาหรอกช่างมันเถอะดิฉันก็ไม่ถือสาหาความ ไม่อะไรก็ก็ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันก็เป็นเรื่องปกติมันก็เป็นเรื่องปกติ อืมก็อยู่ไปอะไรไป นั่นแหละ มันก็มีนะอืม มันก็มี เป็นเรื่องปกติ จนจบแล้วก็มาอยู่โอ้มาอยู่วัดไส้ทองตอนแรกก็มาอยู่วัดไส้ทองตอนแรกนะถึงกับต้องต้มน้ำกินเลยนะ ถึงกับต้องต้มน้ำกินนะอันนี้ตำนานมากต้องเอาน้ำประปามาต้มไปอยู่ใหม่ก็ไม่รู้จักใครอีกเหมือนกัน ไม่รู้จักใครเลย มีรุ่นพี่ที่หลวงพ่อเคยส่งมาอยู่เรียนนะท่านได้ประโยคเจ็ด แล้วก็มาเรียนประโยคแปดอยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์มั้งท่านก็ขอกลับฉันอยู่ไม่ได้ แต่ดิฉันอยู่ได้ ทน ก็มาเรียนประโยคแปดประโยคเก้าที่วัดไส้ทอง ต้องต้มน้ำเพราะว่าน้ำประปามันต้องต้มไงมันมีคลอรีนมีอะไรก็เลยต้มน้ำ น้ำประปา ฉัน ก็พยายามเอาก็ต้องพยายามเอาตัวรอด พยายามเอาตัวรอด ก็อยู่ได้เนี่ยเนี่ยมันคืออันนี้แหละที่มันสอนให้เราแบบว่า เรามีความแบบที่ดิฉันพูดเท้าความให้ฟังเพราะว่าดิฉันจะพูดว่า มันก็เลยทำให้เรามีภูมิ คุณถึงแบบไม่ต้องไปไม่ต้องไปแปลกใจว่า ทำไมแพรรี่ดูรู้สึกเหมือนแบบแพรรี่ทำไมแบบ เก่งจังสตรองจังโอ้ฉันผ่านอะไรมาเยอะมาก นี่แหละชีวิตมันสอนเราการที่เราได้ได้เรียนรู้มีประสบการณ์ในการที่ เอ่อ ในการที่เราต้องต้องใช้ชีวิตอะเรียนรู้ในการต้องใช้ชีวิตมันทำให้เราแก่งเป็นคนเก่ง ทำให้เราจัดการกับปัญหาได้ดีในระดับหนึ่ง เพราะเราผ่านอะไรมาเยอะ มันไม่ใช่อยู่ดีๆเป็นแบบนี้นะคะมันผ่านการมันผ่านการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการได้เราที่ได้ใช้ชีวิต ฝึกความอดทนฝึก ฝึกความยากลำบาก การเอาตัวรอดมันก็เลยทำให้แบบโอ้ที่เห็นเนี่ยชิวๆมาก มันก็เลยชิวๆมากมันก็เลยแบบ ดูไม่ค่อยอยากดิ้นรนอะไรมากแล้วว่าเพราะว่าชีวิตเรามันมาจากต้นทุนที่มันไม่มีอะไร เรามองแบบนี้แล้วเราสบายใจ นะ เขาถึงโบราณก็ถึงสอนไง ถ้าเราแข่งกับสังคมความล่มจมจะตามมา ไม่อยากไม่อยากแข่งกับใครทั้งนั้น มึงจะแข่งกันมึงแข่งไปเลยกูแข่งกับตัวเองกูมีความสุข เออ มึงจะแข่งกันมึงแข่งไปเลยมึงยิ่งแข่งกับคนอื่นมึงยิ่งมีความทุกข์ความพอดีไม่มีอยู่จริง มึงยิ่งเข้าสังคมมึงยิ่งเหนื่อยเพราะในสังคมมันจะมีแต่คนแข่งกัน ไปอยู่กับเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ จริงนะ เวลาไปอยู่กับคนอื่นไปอยู่กับสังคมเกิดเกิดการเปรียบเทียบ รถที่ขับกระเป๋าที่ใช้อะไรใดๆเงินนู่นนี่นั่นอาหารที่กิน ทุกอย่างหมดเลยยิ่งเข้าสังคมยิ่งเหนื่อย ยิ่งเข้าสังคมยิ่งเหนื่อยสังคมทุกวันนี้นะพูดถึงสังคมทุกวันนี้นะ คุณยิ่งเข้าสังคมคุณจะยิ่งเหนื่อยคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่มีอะไรดีเลยสู้ใครเขาไม่ได้เลยคุณต้องเก่งกว่านี้คุณต้องแบบ ทำให้เยอะกว่านี้ทั้งๆที่จริงอ่ะถ้าคุณไม่เทียบกับคนอื่นนะคุณเทียบกับตัวเองคุณจะรู้สึกว่าเก่งมากแล้ว คุณลืมไง คุณลืมไงแทนที่คุณจะเปรียบเทียบกับตัวเอง มองตัวเองจากอดีตมองความค่อยๆเติบโตของตัวเองจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน คุณจะรู้สึกภูมิใจมากถ้าคุณเปรียบเทียบตัวตัวคุณกับตัวคุณในอดีตอะนะถ้าคุณเปรียบเทียบตัวคุณเองกับตัวคุณในอดีตคุณจะรู้สึกว่าคุณเก่งมาก คุณผ่านอะไรมาตั้งเยอะ คุณมาไกลเกินฝันด้วยซ้ำแต่คุณไม่สนใจไงคุณไม่สนใจที่จะมองพัฒนาการ ของตัวเอง จากตัวเองในอดีตคุณสนใจแต่อยากจะไปแข่งขันกับสังคม แข่งขันกับคนอื่น นะ ความล่มจมก็จะตามมาค่ะแล้วที่สุดท้ายแล้วคุณจะไม่ได้อะไรเลยคุณจะเหนื่อยเปล่า คุณจะเหนื่อยเปล่าคุณจะไม่ได้อะไรไม่ต้องอยากมีสังคม นะถ้าให้เลือกระหว่างสังคมกับความมั่นคงในชีวิตจงเลือกความมั่นคงในชีวิตอย่าเลือกสังคม เลือกความมั่นคงในชีวิตค่ะอย่าเลือกสังคมความมั่นคงในชีวิตคืออะไรการที่เรามีการงานที่ดีทำ มีเงินเก็บเงินออมมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกมีสามี หรือถ้าไม่มีอยู่ตัวคนเดียวมีพ่อมีแม่อันนี้คือชีวิตที่มั่นคง สังคมไม่ใช่ชีวิตที่มั่นคง สังคมไม่ใช่ชีวิตที่มั่นคงค่ะมันมีแต่การแข่งแย่งกัน มันมีแต่การแข่งแย่งกันมันมีแต่การเอาเปรียบกันไหว้หน้าหลังหลอก ปากหวานก้นเปรี้ยวดิฉันเจอมาเยอะมาก ปากก็หวานหวานแต่ก้นเปรี้ยว ดิฉันจึงไม่สนใจใครเลยทุกวันนี้ ไม่เอา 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 เสียเวลาบั่นทอน บั่นทอนพลังงานในชีวิต มีเงินทุกวันนี้เก็บเงินไว้ซื้อความสุขให้ตัวเองให้พ่อแม่ ให้ครอบครัว ไม่เก็บเงินเพื่อซื้อสังคมไม่เอา ไม่เก็บเงินเพื่อซื้อสังคมค่ะไม่เอา เป็นความเปล่าประโยชน์ เป็นความเปล่าประโยชน์เก็บเงินซื้อสังคมมีแต่ความเปล่าประโยชน์ นะ เห็นไหมหลวงพ่อเทศเวลาพระเวลามีเงินเขาก็เรียกซ้อนั่นซ้อนี่เวลาไม่มีเขาก็เรียกอีทั้งนั้น <laughs> จริง เวลามีเงินเขาก็เรียกเสียนั่นเสียนี่เวลาไม่มีเขาก็เรียกไอ้ทั้งนั้น เออ นี่มันคือสัจธรรม มันคือสัจธรรมคุณจะไปอยากมีสังคมไปทำไม <laughs> เออ นะเวลามีเงินเขาเรียกซ้อนั่นซ้อนี่โอ้โห เราคนโดนเรียกก็ดีใจยิ้มเวลาไม่มีเขาเรียกอีนู่น เวลาไม่มีนะเรียกจิกหัวเลยอีนั่นอีนี่มึงนั่นมึงนี่ เนี่ย เห็นไหม ออกมาเถอะเชื่อดิฉันออกมาเถอะอย่าไปอยู่สังคมแบบนั้นเหนื่อย อย่าไปอยู่ไม่จำเป็นต้องมีสังคมค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีมีสังคม นะ อืม อยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าเป็น safe zone สำหรับเราดีกว่าที่เป็น safe zone จริงๆสำหรับเราดีกว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าหากัลยาณมิตรไม่ได้การเที่ยวไปคนเดียวประเสริฐกว่า พระเจ้าท่านบอกนะ อืม นัตถิพาเลสหายตาไม่มีความเป็นเพื่อนในหมู่คนพาล ไม่มีความเป็นเพื่อนในหมู่คนพาลพระเจ้าบอกนัตถิพาเลสหายตาคนพาลมันไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นเพื่อนกับใครนะมันคบใครมันจะเอาประโยชน์อย่างเดียวพอหมดประโยชน์แล้วมันถีบหัวส่ง พอมันหมดประโยชน์แล้วพอเราหมดประโยชน์แล้วมันถีบหัวเราส่งเลยมันไม่มันไม่ใช่เพื่อนนัตถิพาเลสหายตา ไม่มีความเป็นเพื่อนในหมู่คนพาลครับพระเจ้าบอก พระเจ้าบอกว่าถ้าหาเพื่อนไม่ได้หากัลยาณมิตรไม่ได้แม้เพียงหนึ่งคนในชมพูทวีป เที่ยวไปคนเดียวประเสริฐกว่าเหมือนช้างมาตังคะไปตัวเดียวในป่ามีความสุข พระเจ้าไงพระทะเลาะกันน่ะห้ามก็ไม่ฟังอย่าทะเลาะกันเลยเรื่องเล็กน้อยเอง แค่เรื่องอ่าแค่เรื่องลืมขันน้ำตั้งน้ำไว้ในในในห้องน้ำโอ้ยทะเลาะกันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอันนี้ก็ยกธรรมมาว่าอันนี้ก็ยกวินัยมาว่าสงบศึกเถอะดีกันเถอะ พระเจ้าก็พระเจ้าก็ ขอร้องไม่ฟังไม่ฟังใช่ไหมไม่ฟังกูก็ไม่อยู่กับพวกมึงละ อันนี้พูดเป็นภาษาชาวบ้านนะพระเจ้าท่านไม่พูดคำหยาบ อ่ะ พามาแล้วบอกแล้วไม่ฟังไม่ฟังอ๋อไม่มีไม่มีความสมานฉันท์กันอยู่ร่วมกันไม่มีความเห็นแก่ธรรมไม่เป็นสหธรรมิกกันไม่อยู่แล้วพระเจ้าก็ไปอยู่คนเดียวเลย ไม่อยู่คนเดียวเหมือนช้างมาตังคะ ไปอยู่คนเดียวเลย ก็เลยเป็นที่มาของปางช้างปาลิไลยกะไง ก็เลยไปอยู่คนเดียว ไปอยู่กับลิงกับช้างดีกว่า สบายใจกว่ามันก็จึงไม่ต้องแปลกใจนะดิฉันก็เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าไงดิฉันก็อยู่กับหมากับแมวดีกว่า ถ้าหาเพื่อนไม่ได้หากัลยาณมิตรไม่ได้แม้เพียงหนึ่งคนกูขออยู่กับหมากับแมวดีกว่า หมากับแมวมันซื่อสัตย์มันไม่ปอกลอก อุชุกาติลัจฉานคตา อุชุกาติลัจฉานคตาสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์มีชาติตรง ในธรรมบทไปอ่านธรรมบทดิ ในธรรมบทก็บอกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันมีชาติตรง แต่มนุษย์เนี่ยมันคด มันคด เออมันคิดสิ่งหนึ่งด้วยใจพูดสิ่งหนึ่งด้วยปากมันไม่ตรงกันปากกับใจไม่ตรงกันท่านจะพูดอย่างเงี้ยท่านจะสอนแบบนี้แหละคิดสิ่งหนึ่งด้วยใจแต่พูดอีกสิ่งหนึ่งด้วยปาก ใจว่าอย่างปากว่าอย่างปากพูดอย่างใจคิดอย่างแต่หมามันไม่มี มันดีใจมันก็ดีใจมันเห็นเรามันดีใจมันก็คือดีใจมันหิวมันก็หิวมันเห่ามันก็เห่า มันไม่มีมันไม่มีมารยานี่แต่มนุษย์มันมีมารยามันเสแสร้งแกล้งทำ เออก็อยู่กับหมากับแมวดีกว่า จริง มีความสุข ถ้าหากัลยาณมิตรไม่ได้ก็อยู่กับหมากับแมวดีกว่า จบ